15 จำนวนคนที่ต้องตายจากการปรับโครงสร้าง สำหรับธนาคารโลกแล้วการพัฒนาหมายถึงการเติบโต แต่การเติบโตที่ไม่มีควบคุมนั้นคืออุดมการณ์ของเซลล์มะเร็ง โมฮัมหมัด ยูเนส ผลกระทบทางสังคมจากการปรับโครงสร้างนั้นมหาศาลและแทบไม่ถูกพูดถึงในการวิเคราะห์นโยบายธนาคารโลกและกองทุน IMF พวกเขามีงานวิจัยมากมายที่ศึกษาผลกระทบด้านเศรษฐกิจอย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่กลับมีการศึกษาด้านผลกระทบต่อสุขภาพระดับโลกน้อยมาก นักวิจัยอย่างคุณเนอิทิคุณแฮนค็อกและคุณเพอาได้ยกตัวอย่างที่น่าตกใจระหว่างช่วงยุค 1970 ถึง 1980 ดังนี้ ในช่วงระหว่างปี 1977 และ 1985 ประเทศเปรูได้ดำเนินการปรับโครงสร้างตามที่ IMF กำหนดจนรายได้เฉลี่ยต่อประชากรของชาวเปรูลดลงกว่า20%และเงินเฟ้อพุ่งขึ้นจาก30%เป็น160%และเมื่อถึงปี 1985 ค่าแรงลดเหลือเพียง64%เทียบกับค่าแรงในปี 1979 และเหลือเพียง44%เมื่อเทียบกับปี 1973 นอกจากนี้ยังมีสัดส่วนของเด็กที่ขาดสารอาหารเพิ่มขึ้นจากเดิม42%ของประชากรกลายเป็น68%ของประชากร ในช่วงระหว่างปี 1984 และ 1985 ประเทศฟิลิปปินส์ภายใต้การปกครองของมาโกสทำการปรับโครงสร้างตาม IMF อีกครั้งหลังจากนั้น 1 ปีระดับผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ Gross National Product GNP ต่อประชากรถดถอยลงไปอยู่ในระดับเดียวกับปี 1975 ในขณะที่รายได้ที่แท้จริงของพนักงานงานในเขตเมืองปรับตัวลดลง46%ในประเทศศรีลังกาผู้คนที่จนที่สุดกว่า30%ต้องทนทุกข์จากการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องของปริมาณแคลอรี่ที่พวกเขาได้รับต่อวันหลังจากประเทศเข้ารับการปรับโครงสร้างมาเป็นเวลานานกว่าทศวรรษ ในประเทศบราซิลจำนวนประชากรที่ขาดสารอาหารพุ่งขึ้นจากเดิม 27 ล้านคนซึ่งถือเป็น1ใน3ของประชากรในปี 1961 สู่ระดับ 86 ล้านคนซึ่งถือเป็น2ใน3ของประชากรในปี 1985 หลังจากการเข้ารับการปรับโครงสร้างกว่า 10 ครั้ง ในช่วงระหว่างปี 1975 ถึง 1984 ประเทศโบลิเวียซึ่งทำตามคำแนะนำของ IMF พบว่าประชาชนทั่วไปต้องใช้ชั่วโมงทำงานมากขึ้นโดยเฉลี่ยถึง 5 เท่า เพื่อหาซื้ออาหารให้ได้พลังงาน 1,000 แคลอรี่เช่นขนมปังถั่วข้าวโพดข้าวสาลีน้ำตาลมันฝรั่งนมหรือคีนัว หลังจากการปรับโครงสร้างในประเทศจาเมกาในปี 1984 อำนาจการซื้อของเงินจำนวน1จาเมกาดอลลาร์เพื่อให้ได้รับอาหารที่มีพลังงานเพียงพอร่วงลงภายในระยะเวลาเพียง 14 เดือนจากที่เคยซื้อแป้งได้พลังงาน 2,232 แคลอรี่ลดเหลือเพียง 1,443 แคลอรี่จากที่เคยซื้อข้าวได้พลังงาน 1,649 แคลอรี่เหลือเพียง 905 แคลอรี่จากที่เคยซื้อนมข้นจืดได้พลังงาน 1,037 แคลอรี่เหลือเพียง 508 แคลอรี่และจากที่เคยซื้อเนื้อไก่ได้พลังงาน 220 แคลอรี่กลับเหลือเพียง 170 18 แคลอรี่ การปรับโครงสร้างส่งผลให้ค่าแรงที่แท้จริงของชาวเม็กซิกันในช่วงทศวรรษ 1980 ลดลงมากกว่า75%โดยในปี 1986 จำนวนชาวเม็กซิกันผู้มีรายได้น้อยประมาณ70%แทบจะต้องเลิกกินข้าวไข่ผลไม้ผักและนม ไม่ต้องพูดถึงเนื้อวัวหรือปลา แต่ในช่วงเวลาเดียวกันรัฐบาลของพวกเขาต้องจ่ายเงิน 27 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันหรือเท่ากับ 18,750 ดอลลาร์สหรัฐต่อนาทีเพื่อจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เจ้าหนี้พอถึงทศวรรษ 1990 ครอบครัวที่มีสมาชิก 4 คนที่หาเลี้ยงตัวเองได้ด้วยค่าแรงขั้นต่ำนั้นมีปัญญาหาซื้อสิ่งของจำเป็นได้เพียงร้อยละ 25 ระดับผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ Gross National Product GNP ต่อประชากรของประเทศในเขตแอฟริกาทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา Sub-Saharan Africa ลดลงอย่างต่อเนื่องจาก 624 ดอลลาร์สหรัฐในปี 1980 เหลือเพียง 513 ดอลลาร์สหรัฐในปี 1998 การผลิตอาหารต่อประชากรก็ลดลงโดยดัชนีการผลิตอาหารลดจาก 105 จุดในปี 1980 ลงสู่ 92 จุดในปี 1997 และมีการนำเข้าอาหารเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจโดยเพิ่มขึ้นกว่า65% ในช่วงระหว่างปี 1988 ถึง 1997 ตัวอย่างเหล่านี้ถึงแม้จะน่าเศร้าแต่ก็แสดงให้เห็นได้แค่ภาพเล็กๆที่ปะติดปะต่อกันของผลกระทบหลวงจากนโยบายธนาคารโลกและ IMF ที่ทำร้ายสุขภาพของคนยากจนบนโลก ในช่วงปี 1980 ถึง 1985 นั้นโดยเฉลี่ยแล้วแต่ละปีจะมีประเทศโลกที่ 3 ประมาณ 47 ประเทศเข้ารับการปรับโครงสร้างกับ IMF และประเทศกำลังพัฒนา 21 ประเทศเข้ารับเงินเพื่อปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจหรือในภาคอุตสาหกรรมจากธนาคารโลกและในช่วงเวลาเดนียวกันนี้มีถึง75%ของประเทศในเขตลาตินอเมริกาและแอฟริกาที่รายได้ต่อประชากรและสภาพความเป็นอยู่ของเด็กย่ำแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด มาตรฐานการใช้ชีวิตที่ลดต่ำลงนั้นดูสมเหตุสมผลเมื่อเราพิจารณาว่านโยบายของธนาคารโลกและ IMF ได้หล่อหลอมสังคมให้สนใจแต่การส่งออกสินค้าที่ต้องแลกมาด้วยความถดถอยของการบริโภคภายในประเทศ และในขณะเดียวกันก็ทำลายความมั่นคงทางอาหารและบริการสาธารณสุขของตนเองอีกด้วย ในช่วงระหว่างการเข้ารับการปรับโครงสร้างจาก IMF ค่าแรงที่แท้จริงในประเทศอย่างเคนยาร่วงลงมากกว่า40%และหลังจากที่กู้เงินธนาคารโลกและ IMF ไปกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐอัตราการผลิตอาหารต่อประชากรของเคนยาลดลงไปเกือบ20%ในช่วงระหว่างปี 1960 ถึง 1994 ในขณะเดียวกันรายจ่ายด้านสาธารณสุขในประเทศที่เข้าร่วมโครงการของ IMF และธนาคารโลกนั้นลดลงไปกว่า50%ในช่วงทศวรรษ 1980 เมื่อใดที่ความมั่นคงทางอาหารและระบบสาธารณสุขพังทลายเมื่อนั้นจะมีคนที่ต้องตาย รายงานจากปี 2011 และ 2013 แสดงให้เห็นว่าประเทศที่เข้ารับเงินกู้เพื่อการปรับโครงสร้างมีอัตราการตายในเด็กสูงกว่าประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วม และบทวิเคราะห์ในปี 2017 แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างการปรับโครงสร้างและผลกระทบที่เลวร้ายต่อสุขภาพของแม่และเด็กได้อย่างชัดเจนไร้ข้อโต้แย้ง ในขณะที่งานวิจัยปี 2020 ซึ่งพิจารณาข้อมูลและจากประเทศกำลังพัฒนาจำนวน 137 ประเทศในช่วงระหว่างปี 1980 ถึง 2014 พบว่า การปรับโครงสร้างนั้นทำให้ระบบสาธารณสุขแย่ลง และมีส่วนในการเพิ่มอัตราการตายของทารกแรกเกิด นอกจากนี้ในงานวิจัยปี 2021 ยังได้ข้อสรุปว่าการปรับโครงสร้างนั้น มีส่วนสำคัญที่ทำให้ความพิการและการตายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งที่จริงแล้วเป็นเรื่องสามารถป้องกันได้ด้วยซ้ำ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรู้ว่ามีผู้หญิงผู้ชายและเด็กจำนวนมากแค่ไหนที่ถูกฆ่าจากผลของนโยบายการลดค่าใช้จ่ายของธนาคารโลกและกองทุน IMF นักสนับสนุนด้านความมั่นคงทางอาหารอย่างคุณเดวิสันบาฮูกล่าวว่าเด็กกว่า 6 ล้านคนเสียชีวิตทุกปีในแอฟริกาเอเชียและลาตินอเมริกาในช่วงระหว่างปี 1982 ถึง 1994 สาเหตุเพราะประเทศเหล่านี้เข้ารับการปรับโครงสร้างกับธนาคารโลกและ IMF ส่งผลให้ตัวเลขยอดคนตายจากน้ำมือของธนาคารโลกและ IMF นั้นใกล้เคียงกับจำนวนคนตายจากน้ำมือของโจเซฟสตาลินและเหมาเจ๋อตงทั้งหมดรวมกัน หมายเหตุผู้แปล โจเซฟ สตาลิน โจเซฟ สตาลิน เป็นผู้นำของอดีตสหภาพโซเวียต ซึ่งปกครองตั้งแต่ช่วงปี 1924 ถึง 1953 เหมาเจ๋อตง มอเซทูง เป็นผู้ก่อตั้งและดำรงตำแหน่งผู้นำของสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างปี 1949 ถึง 1976 มันเป็นไปได้จริงๆ หรือที่จะมีจำนวนคนตายมากมายขนาดนั้น พวกเราคงจะไม่มีวันรู้คำตอบแต่หากเราดูจากข้อมูลแล้วเราอาจจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเช่นในงานวิจัยจากประเทศเม็กซิโก ซึ่งก็เหมือนประเทศอื่นๆ ที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับธนาคารโลกและ IMF มาโดยตลอดได้แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงว่าการลดลงของ GDP ในทุกๆ100% จะส่งผลให้มีอัตราการตายเพิ่มขึ้น1% ทีนี้เมื่อเราพิจารณาผลลัพธ์ของการปรับโครงสร้าง GDP ของประเทศโลกที่ 3 หลายประเทศในระหว่างทศวรรษ 1960 ถึง 1990 ซึ่งตัวเลข GDP ลดฮวบลงในระดับเลข 2 หลักทั้งที่มีการเติบโตของจำนวนประชากรในระดับสูง แต่ทำไมเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้กลับชะลอตัวและหดตัวลงในช่วงระยะเวลา 15-20 ปีซึ่งหมายความว่านโยบายของธนาคารโลกและ IMF น่าจะฆ่าชีวิตคนไปนับหลายสิบล้านคนในช่วงเวลานั้น ไม่ว่าสุดท้ายแล้วจำนวนคนที่ตายจะเป็นเท่าไรก็ตามจะมีสิ่งที่แน่นอนอยู่สองสิ่งคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ จะไม่มีผู้ปฏิบัติงานของธนาคารโลกและกองทุน IMF คนไหนที่จะถูกจับเข้าคุกเพราะความยุติธรรมและความรับผิดชอบต่อสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันเกิดขึ้น ความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีได้คือคนหลายล้านคนในพื้นที่หนึ่งต้องล้มตายเพื่อทำให้ชีวิตของผู้คนอีกหลายล้านคนในอีกพื้นที่หนึ่งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มันคือความเป็นจริงที่ว่าความเจริญของชาติตะวันตกนั้นเป็นผลจากค่านิยมที่เกิดจากการตื่นรู้เช่นหลักนิติธรรมเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหลักประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมและการเคารพสิทธิมนุษยชนภายในประเทศ แต่ความเป็นจริงอีกด้านที่ไม่ถูกกล่าวถึงคือความเจริญเหล่านั้นก็คือผลจากการขโมยทรัพยากรและเวลามาจากประเทศที่ยากจนเช่นกัน การขโมยความมั่งคั่งและแรงงานไปจากประเทศโลกที่3จะเป็นสิ่งที่ถูกปล่อยให้ลอยนวลไปตลอดกาลแต่ถึงอย่างไรเราก็ยังคงเห็นผลของมันได้จนถึงทุกวันนี้มันยังคงฝังรากอยู่ในสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและคุณภาพของชีวิตของชาติที่พัฒนาแล้ว ฉะนั้นครั้งถัดไปที่คุณเดินทางไปยังเมืองอย่างลอนดอน นิวยอร์ก ปารีส อัมสเตอร์ดัม หรือเบอร์ลิน ผู้เขียนขอแนะนำให้คุณลองออกไปเดินและหาสถานที่สักจุดเพื่อหยุดชมทิวทัศน์ของเมืองที่งดงามน่าประทับใจพร้อมตริตรองเรื่องราวเหล่านี้ดูอีกครั้ง เหมือนดังคำโบราณที่ว่าไว้ เราต้องผ่านความมืดมิดเสียก่อนก่อนที่จะไปสู่แสงสว่าง